ตะนาววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทีนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ เราก็ชุดสองนะครับ เราก็ชุดสามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่กันนะครับขอไม่แค่คุณ รอบคอบหน่อย และอยากเก็ตง่ายแล้วก็ภาพลักษณ์ดีและโฟหน่อย แล้วดวงคุณจะได้ปังแบบมากๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่สองมานะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ รักและเห็นคุณค่าในตัวเองนิดนึงปล่อยวางแล้วรักได้หน่อยแล้วเดี๋ยวได้ปรับเป้าหมายนิดนึงนะครับแล้วคุณจะมากๆปังมากๆพอตัวเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่สามนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังแบบ เยอะสุดๆพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับของแม่คุณ ศีลห้าบริสุทธิ์หน่อย มีความเป็นผู้นำนิดนึงวางแผนเป้าหมายเป็นหน่อยนะครับลูกคุณจะปังๆแบบ มากๆพอตัวเช่นเดียวกันจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะจะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างดวงชุดไพ่ชุดหนึ่ง สอง สาม อันไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ ชุดที่สามเด่นสุดนะครับเพราะอาจารย์ไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดเปย์ของอาจารย์ให้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนิดนิดนึงแล้วกันนะครับคนก็มานี่ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์ จีรพัชน์เจียก่อนหมอดูมิสทิฟฟานี่ สวัสดีครับ